ว้างมากครับผม ตลอดเวลาที่ลุงรู้จักตัวเองมาตั้งแต่หนึ่งมกราคมปีสามเจ็ด เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยสำหรับลุงนะครับให้รู้ไว้สุขภาพมนุษย์เนี่ยเป็นเรื่องเรื่องของเล่นของลุง นะ นะ จะเรียกว่าทุกๆโรคที่เขาว่าเนี่ยลุงปราบได้หมดทั้งนั้นแหละโอเคนะแต่ลุงก็ไม่ไม่อยากจะโตโอ้อวดจนกระทั่งเกินเหตุเกินปัจจัยเพราะ บางทีลุงก็ เกรงใจวิชาชีพเขานะครับ ทางด้านศาสนาเหมือนกันนะฮะ ลุงก็เกรงใจบรรดาผู้ที่เขามีบทบาทลีลาสอนศาสนาเนี่ยจริงๆ เกรงใจมาหมดแหละ จะเป็นศาสนาใดๆก็ได้ ยอมรับว่าเกรงใจนะครับ แล้วก็สาธารณสุขเหมือนกันก็เกรงใจ ก็ไม่อยากจะให้มันเป็นลักษณะหักด้ามพระนหักเข่า แต่เอาเถอะผู้คนก็จะรับในสิ่งที่ลุงทำมาเสมอได้นะครับ ก็ยินดีแล้วครับเพราะมันถึงเวลามนุษย์โลกที่ต้องพึ่งกันโดยตรงโดยการผ่านหน้าจอเนี่ยครับดูสิครับ ไม่ต้องถึงตัวบุคคลเลยนะครับแค่เก้งเดียวเนี่ยฮะ <laughs> แค่ แค่เสียงตีเป้งเดียวเนี่ยครับได้ผลกันมากมายก่ายกองเหลือเกินนะครับ อย่างน้อยสุดคน สิบเปอร์เซ็นต์ มนุษย์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตามลุงนะครับ ก็จะรับตรงนี้โดยง่ายดายเหลือเกินครับท่าน คนที่มีกายสะอาด แล้วก็ใจสงบ กายสะอาด กายสะอาดนั้นไม่ได้หมายความว่าอาบน้ำวันละห้าครั้งสิบครั้งนะครับ กายสะอาดเป็นเรื่องของเนื้อเยื่อเรื่องของเซลล์ นะเรื่องของพันธุกรรมด้วยครับผม มาจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายนี่คือสะสมกายสะอาดนะครับ แต่เวลามาเกิดพวกก็มาเรียนรู้ภายนอกมันก็มาสะสมผ่านหูผ่านตาเข้ามายังกายก็มีมากมายกายกองเรียกว่าของไม่ดีเข้าตัวนะครับ เพราะว่าไอ้ของดีที่มันออกมาที่จะมาช่วยมนุษย์มันไม่มีกันนะครับไม่มีกันฝั่งศาสนาก็ มีแต่ ในร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ให้เชื่ออย่างเดียว ศาสนาทุกศาสนาครับท่านนักสอนศาสนาให้เชื่ออย่างเดียว เชื่อตามตำราเชื่อตามพระคัมภีร์เชื่อสารวัตรร้อยแปด ถ้าไม่เชื่อก็ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ประมาณนั้นนะครับ มาถึงวันนี้ความเชื่อมันจะสลายไปหมดครับท่าน นะมันจะกลายเป็นเป็นความเข้าใจ หลายๆเรื่องและทุกๆเรื่องนะครับ
คุณลุงขออันนี้เปิดหัวใหม่ คุณผู้ช่วยพยาบาล เอ่อตัวท่อนท่อนท่อนที่จะไปต่อคือลุงพูดว่าภาพแมคโคร เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือที่ลุงกำลังโปรยในการทักทาย ว่าเอ่อดีแล้วที่ตั้งข้อสังเกตร่วมกัน เพราะอยู่ในช่วงไทม์ไลน์ที่ลุงกำลัง เอ่อปฏิบัติการเรื่องธรรมชาติอยู่ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของน้ำฟ้าน้ำฝนนี่เองนะครับ ก็คือทักทาย คือเปิดท่อนหัวเพราะท่อนหัวมันหายไปเมื่อกี้มันร้อน
โอ้ที่แมคโครนั่นเหรอ
หัวที่ผู้ช่วยพยาบาลที่ลุงกำลังทักเมื่อกี้นะ
อ๋อ
ที่ record แล้วมันมัน error
นั่นก็แปลว่าประมาณสักยี่สิบวินาทีเท่านั้นนี่
ได้หนึ่งนาทียังได้เลยเพราะว่าคลิปมันได้ตั้งแต่ห้าถึงสิบ
โอเค
แล้วแล้วเขาอุตส่าห์มานั่งแปลไงอยากให้แล้วตัวตัวแปลนี่แหละมันจะเป็นตัวที่จะขยายความทั้งหมดในในในอะไรดี
อืมอืม อืม
ในช่วงนี้ที่คนกำลังมองว่าลุงหงอกโดนแฮ็กนี่แหละ
โอเคเข้าใจ อืมอืมอืม
นะครับ พร้อม and action
โอ้โห คุณหนู หนูน้อยหนูน้อย ปรับได้ไหมครับเป็นหนูหน่อยได้ไหมครับ นะเนื้อใจให้ดีเป็นน้อยหนาโอเค <laughs> หนูน้อยหนานะนะ ชื่อเสียงเรียงนามนั้น หนูน้อยนา ชื่อเสียงเรียงนามนั้นก็มันน่ารักดีนะครับไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพอะไรอยู่นะครับขอให้อยู่ในบรรยากาศตรงนี้นิดนึงโอเคนะอ้าวกลับมาถึงเนื้อหาภายใน นายช่างทำฝนนั่นน่ะเห็นลุงออกเป็นนายช่างนั่นเลย <laughs> โอเคครับ thank you very much ที่เข้าใจในตัวลุงนะ น้ำฝนธรรมชาติตกตั้งแต่ ยี่สิบสอง มกราคมถึง สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่วัดเขาวงพระจันทร์ พระธาตุชัยภูมิ ผายายเที่ยงโอเคเขายายเที่ยงจนกระทั่งตัวล่าสุดก็คือดอยอินทนนท์นะครับก็แปลว่า ไอ้ไทม์ไลน์ที่ลุงทำเอาไว้ว่าตั้งแต่เขาวงพระจันทร์นะ ยี่สิบสอง มกราคมจนกระทั่งไปถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม นะการทำฝนปีนี้ลุงตั้งใจไว้ว่าเพราะว่าลุงเคยพูดเอาไว้ว่านานมากเกินกว่า สิบห้า ปีคำพูดต่อไปนี้คือในการข้างหน้า ประเทศไทยจะไม่มีฤดูร้อนแน่ แปลว่าลุงซุ่มทำมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ปี สี่สิบสอง แล้ว ลุงก็เลยคาดการณ์ว่าข้างหน้าจะไม่มีฤดูร้อนเพราะฉะนั้นบ้านเราก็มกราคมกุมภามีนานะครับมันก็หน้าร้อนเกิดมีฝนตกอลังการงานสร้างและเกิดก็แปลว่ามันเข้าสู่ในตรงนี้ทั้งหมดอยู่ในไทม์ไลน์นะสิ้นสุดวันที่สิบวันที่สิบห้าพฤษภาคมประเทศไทยนะครับ ก็ขอให้ตั้งข้อสังเกตนะครับบ้านท่านบ้านผมบ้านใครต่อใครเพื่อนฝูงญาติมิตรในประเทศไทยคนไทยทุกๆคนพยายามส่งต่อกันว่าให้สังเกตหน่อยครับว่าความร้อนในบ้านเมืองเรามันจะน้อยกว่าเมื่อปีที่แล้วประมาณสักสององศาในภาพรวมนะครับที่ว่าเนี่ยนะ อุณหภูมิค่าเฉลี่ยสององศาไม่ใช่น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็แปลว่าแทนที่จะร้อนหัวแตกหัวแตนในฤดูร้อนปีนี้นะครับก็มีฝนฟ้าตกมาตาม ฤดูที่มันไม่ใช่ฤดูฝนตก <laughs> โอเคแปลว่าในพอยนี้ในภาพของรวมแมคโครนะครับก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ ส่วนภาพของไมโครลุงก็ช่วยเยียวยารักษาผู้คนโดยการใช้สองมือเปล่าโดยการใช้พลังงานเสียงจะเป็นผ่านภาษาพูดหรืออะไรก็สุดแท้แต่ลุงมีวิธีของลุงก็แล้วกันในการที่จะช่วยตรงนั้นถือว่าใครก็ตามที่ประกอบอาชีพในเรื่องของการได้ช่วยเหลือผู้คนรักษาผู้คนรักษาพยาบาลกันเนี่ยนะฮะจะเข้ามาสู่ในบทบาทที่สิ่งที่ลุงทำอยู่ก็ขอให้ทุกคนได้รับสิ่งเหล่านี้เพื่อไปรักษาผู้คนต่อไปใครก็ได้ลุงต้องการจะเผยแพร่เผื่อแผ่แบ่งปันให้ทุกคนได้รักษาตัวเองแล้วก็ไปรักษาผู้อื่นเขาโดยที่ไม่ต้องกินไม่ต้องทาไม่ต้องฉีดนี่มา ส่วนกินทาฉีดมันมีมามากแล้วมันไปต่อไม่ได้อย่างเงี้ยลองเอาความคิดมาใช้สิครับ นะแล้วก็ค่อยพิจารณาร่วมกันเนี่ยนะครับทั้งหมดอย่ามาเชื่อลุงจนเกินเหตุเกินปัจจัยให้สองหางเสมอแต่ทั้งหมดขอให้ตั้งข้อสังเกตเรื่องของสิ่งแวดล้อมคือดินฟ้าอากาศที่มันจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับในทางที่น่าจะดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับนะครับลุงก็จะทำงานต่อ ในเรื่องของตามพีเรียดเวลาที่วางเอาไว้ถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมเรื่องของฟ้าของฝนนะครับ นอกนั้นก็ลาลาไปด้วยกันมาด้วยกันเลือดสุพรรณของเรานี่ <laughs> จบข่าวไหมครับ thank you very big ที่ติดตามงานแล้วก็ค่อนข้างจะ confirm งานของลุง แล้วก็รวมทั้งคณะทำงานของลุงดูไม่ใช่ทำงานคนเดียวนะครับมันมีหลายคนร่วมกันทั้งหมดก็มอบให้กับใครก็ได้ที่อยู่หน้าจอในโลก in the world of Thailand โอเค you understand me I understand you too so we are together จบข่าวครับท่าน
อันนี้สุดท้ายครับเดี๋ยว เดี๋ยวให้ไปพักนะครับแล้วก็ ขึ้นกระดาน ไปไป พร้อมครับ ลุงอย่าลืมเรื่องน้ำนะแล้วก็ดึงดึงคือดึงคือพยายามแยกภาษาให้ให้คนฟังให้รู้ได้ว่าลุงอ่ะทำอยู่สองอย่าง
อืมใช่
เรื่องมนุษย์กับเรื่องสิ่งแวดล้อม งั้นสิ่งแวดล้อมเนี่ย ถ้ามนุษย์ธรรมดาทั่วไปมันจะมองว่ามันใหญ่มากมันก็จะอลังการเพราะมันเป็นธรรมชาติที่ใหญ่มาก ส่วนตัวมนุษย์ก็เล็กซะเหลือเกินเนี่ยคือจับแยกให้หน่อยนะครับพร้อม and action
ปุ๊บ <laughs> คุณเปรม จิตโอ้โหเปรมจิต โอเค พอที่จะมีภาพได้นะครับเปรมจิตเปรมใจเนี่ยครับ ว้าวหมอนทองอีกต่างหากว้าว ของลุงนะมีคำว่า นางสาวหมอนทองนี่ ลุงงอนกอดหล่อนทุกคืนเลยนางสาวหมอนทองของลุง <laughs> ว่าไปดูเลยครับ โอเค อ่าพาดพิงหรือเปล่าไม่ทราบนะครับนะ ลุง หนูเป็นร้อนในแผลในปากกินข้าวไม่ได้เลยช่วยบอกวิธีแก้ให้หน่อยค่ะ อ๋อ ลุงพูดมาตั้งนานนะอากาศเป็นยาน้ำเป็นยาพืชผลไม้เป็นยาสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยกุ้งหอยปูปลารวมทั้งเขียดจะนาดักแด้ล้วนแต่เป็นยารักษาตัวเราทั้งสิ้นจบ มาถึงวันนี้ ปากมีแผลมันร้อนในร้อนแบบศรีธนญชัยต้องการเย็นใช่ไหมคะ Water is the medicine โอเคไหมครับดื่มเข้าไปธรรมดาครับท่าน สูดหายใจเข้าไปก่อนครับปืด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  นะ แล้วก็